สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะคะเจอคุณภาษาแต่เช้าเลย วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วนะคะ อันเก่าปวกกินนะคะเพื่อนนะเขาบอกว่าอะไรเกิดขึ้นมาแล้วดีเสมอนะคะแล้วไงก็เราก็ไปต่อในด้านดีๆนะคะเพื่อนๆดู วิวเป็นยังไงก็ดูดีดูแข็งแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะจัดแต่งสวนค่ะ รู้สึกว่าต้นไม้เริ่มโตหญ้าเริ่มจะโตกว่าต้นไม้แล้วนะคะ แข่งกับต้นไม้แล้วก็มีต้นอีกต้นหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีต้นเทวบุตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆเรียกว่าไม้แหย่ๆนะคะ ซึ่ง ก็ควรปลูกนะคะ เพื่อนๆเนาะก็เป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ ต้นเทวบุตรหรือไม้แหย่ๆนะ ก็บอกว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ก็ทำให้เราแบบ คนที่ไม่มีโชคไม่มีลาภก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ก็เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะ อะไรที่ดีที่เป็นมงคลนะคะ เราก็เลือกมาหามาปลูกกันค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ Love you love you bye bye สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน Love you love you.